แล้วนี่ก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยนะครับ ก็ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะครับ ของวันศุกร์นะ ก็ตีบวกเกียร์2เท่าได้แล้วใช่ไหม 1.5 เท่าหรือ 1.75 นะ ดู buff ดิ 1.5 นะครับ 1.5 เท่าได้แล้วนะ ผมลืมเปิดไมค์ปะเนี่ย ชอบลืมตลอดเลย โอเค ไม่ลืม มา ตีบวกไปนะ ที่ผมได้ไปฟาร์มมาจาก P100 นะถามว่าไอ้พี่ฟาร์มจากไหน ฟาร์มจาก P100 นะ สำหรับใครไอดีที่ขาดเกียร์แบบพวกเกียร์4ดาวอย่างเงี้ย เอามาตีบวกเกียร์8ดาวอย่างเงี้ย ก็ไปฟาร์มได้นะครับ บอกเลยนะครับ มันได้ดีมาก เฮ้ย เงินหมด เฉย ขออนุญาตไปฟาร์มเงินสักครู่นะครับไปฟาร์มเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ วันที่ลอยคอรอคอยนะครับ แส้มังกรเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ออกยากมากๆนะครับ ไอ้แส้มังกรครามปีใหม่นี่นะ เดี๋ยวผมไปตีบวกไอ้นี่ชิ้นนี้ด้วย รอมาเพื่อวันนี้เลย แต่ทุกคนก็ ทำได้นะครับ แบบเนี้ยคือฟาร์มแล้วก็ค่อยมาตีบวกวันบวกเกียร์นะครับ วันจันทร์กับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ มันก็ ดีกว่าที่เราไปตีแบบไม่มี buff นะครับ ถ้าไม่มี buff เนี่ยมันก็ ถามว่าตีได้ไหมตีได้นะครับ แต่ว่ามันเปลืองเกียร์มากๆนะครับ แล้วยิ่งถ้าสมมติไปดีใหม่ที่ไม่ค่อยมีเกียร์อย่างเงี้ยมัน ได้ยากอะนะครับ เนี่ยเต็มยากนะ ดูดิ นี่ขนาดผมเตรียมเกียร์มาเยอะเนี่ย ดูดิ โอ้โห เกียร์4แล้วเท่าไหร่เนี่ย โอ้ ผมฟาร์มมาเยอะอยู่เนี่ย โห เยอะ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 ขนาดเยอะนี่จะหมดแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวไป มีเกียร์ชิ้นอื่นอีกไหม ช่องหน้า ให้ตีทีเดียวนะ ชิ้นนี้ค่าไม่ค่อยสวย เอาชิ้นนี้ละ เอา ปึ๊บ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  ตีไว้รอในอนาคตเผื่อได้ใช้นะ จำเป็นหมดนะ เกียร์ทุกชิ้น <laughs> สำหรับ ID แบบ ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จำเป็นนะ โอเค โอ้เหลือเยอะเลย ให้ผมตีชิ้นนี้ด้วยดีกว่า ตีเกียร์ยับ นี่ก็เผื่อได้ใช้นะ เพราะว่ามันมีเลือดกับโจมตีด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปสลับเกียร์ให้ บาวมายากลด้วยนะ ผมต้องเอาเกียร์ชิ้นนี้ไปใส่ให้นะครับ นี่ผมก็ฟาร์มมาเหมือนกันนะ เนี่ยฟาร์มมาเยอะมากเหมือนกันนะครับ กำไร ไอเนี่ย อะไรเนี่ย อาเมทิส ไปเก็บด่าน P100 อะไรนะ มันแถมไอ้นี่มาด้วยนะ ถือว่าดีมากนะ โอ้โห เปลืองทั้งเงินเปลืองทั้งเกียร์นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปโยกเกียร์แล้วไปฟาร์มสักหน่อย แล้วเดี๋ยวไป PVP แล้วก็มาเปิดกาชากันต่อนะครับ โอเคครับ สักครู่นะครับ
ผมก็ได้ไปฟาร์มเพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไปโยกเกียร์แล้วนะ เกียร์ก็มีประมาณนี้นะ ผมก็ขอไปเปิดเกียร์อีกสัก 400แล้วกัน ขอออกสักชิ้นเถอะ ขอเถอะ ตกแต่งก็ได้อะ ขอสักชิ้น <laughs> ขอมากไปใช่ไหม ผมขอมากไปใช่ไหม ผมขอมากไปใช่ไหม ผมถามแค่นั้นแหละ โห โอ้โห ได้เลียนหามาปลอบใจสภาพ โอ้ โอ้โห มันไม่มีเกียร์นะ ก็ต้องใช้ไปตามสภาพอะนะครับ โอ้โห เกียร์เรียวหนา7ดาวนี่มันอัตราออกน้อยกว่า7ดาวหน้าตู้อีกนะเนี่ย แต่มันก็ยังออกอะ ผมนี่ก็ดวงดีใช่เล่นนะเนี่ย ตุ้ย <laughs> โอ้โห โอ้โห เป็นท้อ ผมขอคิดก่อนนะว่าผมจะใส่นี้ให้ตัวอะไรดี คือเอาจริงๆอ่ะ ถ้าได้เครื่องประดับของฟรีเลนมาก็โอเคนะ เพราะว่า จะเอามาใส่ไปอัปเกรดธาตุอะไรอย่างนี้นะ แต่ไม่ได้ก็ต้องทำใจอะนะครับ เกียร์ก็จะหมดละ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดตัวสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะว่าแบบ สาวว่องไวก็มีแค่ชายเหรอ ผมจะปั้นชายขึ้นมาเหรอ มันก็ แล้ว ช่องหน้าก็ไม่ค่อยมีด้วย โอ้โห ช่างมันใช้ทีม นี้ละกันนะ เดี๋ยวลองไป test ดูดีกว่า ผมอยากลองดูเหมือนกัน ไป ไอ้ทีนี้ไม่รู้ขึ้น เคยขึ้นยังนะ ทอง3เนี่ย หรือว่าเงิน1นี้เคยขึ้นยังเนี่ย ไม่รู้แฮะ เดี๋ยวดูบาวร็อก ดูยิง โห ถ้ามีอัปเกรดท่านี่สยองผมบอกเลย ไม่ต้องเปิดต่อนะทุกคน ไปฟาร์มสมบัติแล้วก็ไปเปิดต่ออีก นี่คือถ้าสมมุติว่า ฟรีเรนยิงไม่ตายใช่ไหม เดี๋ยวก็เอา บาวร็อกออกมายิงต่อนะ นี่ผมต้องเอารองเท้าใส่ให้มันแลกเยอะเกิน โอเค ผมใช้3ตัวบาทน่าจะปิดได้อยู่ โห นี่ขนาดใส่เกียร์อย่างนี้เนี่ย โอ้โห เรียกไม่ได้เลย แร่ไม่พอ ไม่แต่ถือว่าโอเคนะ บาวมายากลนี่คือเดี๋ยวดูแร่ดิ โอ้ 600เอง ถือว่าโอเค ไม่แย่ ไม่แย่ โนไอเทมไปเลย แต่ว่ามันไม่เป็นไฮเปอร์ด้วยแหละนะครับ ดู มีแต่ฟรีเลนนะ ไม่ได้เรียกบาวด็อกเลยเนี่ย โอ้โห เอาตังค์ไปอัพแรก อืด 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 บาวมายากลก็คือของผม มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห มาไม่ถึงวิตายเลยเหรอ วิ่งมาก็ไกล <laughs> โดนสะกิดตาย อ๋อ เคยขึ้นไปแล้วแฮะ มาลองเทสระบบกันต่อ นี่อยากได้สักชิ้นน่ะโดนแน่นอนน่ะ แต่ที่จริงอ่ะผมก็เปิดไม่ค่อยดีนะ ที่ผมควรจะเก็บเพชรอ่ะ ไปเปิดโคลาโบหน้านู้นนะครับให้ถึง 3,000 เพชรนะ แต่ว่าผมก็ ขี้เกียจละ เก็บเพชรอะไร ดูสภาพ rate drop นะครับแล้วคือถ้าผมไปเปิดอย่างเงี้ยแล้ว rate drop ไปอย่างเงี้ยแล้วเปิดการันตีได้6ดาวอีก โอ้โหโคตรหมดกำลังใจเล่นเลยนะ ผมว่าเปิดไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆอย่างเงี้ยดีกว่าแบบ ออกก็ออกไม่ออกก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ย แต่นี่ก็เริ่มเจ็บปวดนะเพราะว่าผมรีดีมาเยอะนะไม่ออกสักทีนะ เกมมันบั๊กก็เปล่ามันไม่ออกสักที หรือว่าต้องเปิด 40 บี้เหมือนไอดีรองผมอะ 40 บี้ออกก็คือแบบ โอกาส drop น้อยมาก ดูดิ เนี่ย2ตัวแบกจัดเลย บาล็อกนี่คือเอามาทำไม ตอนนี้คือผมขาดก็รองเท้านี่แหละ อยากได้อยู่เหมือนกันรองเท้า แล้วผมยังไม่ได้เข้ากิวผมเลยนี่ว่า ขอเข้ากิวก่อน โอเค เดี๋ยวค่อยไปอนุมัติแล้วกันนะ เดี๋ยวผมว่าผมอยากจะ เปิดต่ออีกสักหน่อยเดี๋ยวน่าจะฟาร์มต่ออีกสักแป๊บดูว่าจะได้หรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะตัดจบตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
แล้วผมก็ได้ไปเก็บเพชรมาอีกนะครับโอ้โห ตอนนี้คือแบบว่า ภาวนาอย่างเดียวให้ได้ออกหน้าตู้นะครับสักชิ้นนะ ไม่มีแล้วยกลงยกเลิกอ่ะ สุดท้ายผลลัพธ์มันก็เหมือนเดิมอ่ะ ขอสักชิ้นเถอะ สักชิ้นเถอะ โอ้โห รอบนี้เค็มปิดเลย โอ้โห ดูดิเปิดนี่เผลอเพิ่มโอกาสนะเนี่ย ดูดิเปิดจนได้กบแล้วอ่ะ โหเกือบกบก็ยังเกลือเลย กบฟ้าหนึ่งตัวที่ถือว่าผมว่าถือว่าเกลือนะ ส่วนขั้นต่ำมันต้องมาประมาณ2ตัวถึง3ตัวนะ เกลือยันกบอะ สภาพอะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ไปฟาร์มมาอีกทีแล้วกันเนาะ ถ้าฟาร์มเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ ค่อยลั่น ค่อยมาทำคลิปอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวน่าจะได้ไต่ลีกต่อด้วยนะครับ น่าจะได้ไต่อีกหลายดีเลย โอ้พรุ่งนี้มันแน่นะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยนะ แต่คลิปนี้ของเราจะลงพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ง่วงแล้วเดี๋ยวผมขอไปนอนก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ทุกคนไม่เกลือแบบผมนะผมนี่ผมถือว่าเกลือนะ นี่ขนาดเปิดแบบ เว้นช่วงเลยนะ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ